สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูออนอีกแล้วนะคะในบทเรียนออนไลน์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยนะคะเรื่องการโยงเส้นพยัญชนะกับรูปภาพที่สัมพันธ์กันนะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่1โดยคุณครูกรณิศภาเสนจันทึกนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะอำเภอปากช่องของเรานะคะก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่นะคะยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะเด็กๆก็ควรระมัดระวังตัวเองนะคะออกไปไหน หรือว่าไปในที่ต่างๆนะคะเด็กๆก็สวมแมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะลูกนะคะก็ฝากผู้ปกครองในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนไทม์ไลน์มาส่งคุณครูในช่วงเปิดเทอมวันที่ 28 นะคะเพราะว่าโรงเรียนเราได้เลื่อนเปิดเทอมของภาคเรียนที่ 1 นะคะปีการศึกษา 2564 เป็นวันที่ 28 มิถุนายนนะคะตรงกับวันจันทร์นะคะ วันนี้เราก็จะเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ การโยงเส้นจับคู่พยัญชนะไทยกับรูปภาพนะคะ เด็กๆดูในสไลด์ที่1นะคะจะ มีพยัญชนะไทยใช่ไหมคะมีกอไก่ จอจาน งองูชอช้างซอโซ่ทีนี้เราจะมาฝึกการโยงเส้นกันนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูออนขอเปลี่ยนดินสอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันเลยนะคะลูกเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเอาดินสอที่สีสวยๆนะคะ เอาเป็นสีฟ้าละกัน เด็กๆเอาดินสอไปจิ้มไว้ตรงพยัญชนะต้นตัวแรกก็คือกอไก่นั่นเองกอไก่เด็กๆต้องโยงมาหาอะไรคะลูก ไก่ใช่ไหมคะภาพไก่นั่นเองโยงมาค่ะ อันนี้คือ โยงเส้นพยัญชนะกับรูปภาพนะคะตัวที่สองเลยค่ะ ตัวที่สองก็คือจอจานนั่นเองเด็กๆเห็นรูปจานไหมคะลูกเราก็โยงพยัญชนะ จอจานโยงมาหารูปจานนะคะ ให้เกิดความสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปค่ะงองู เด็กๆเอาดินสอจิ้มไว้ตรงงองูค่ะลูก พยัญชนะงองูนะคะแล้วก็โยงไปหารูปอะไรคะลูก รูปงูใช่ไหมคะ เห็นไหมคะได้งองูแล้วนะคะทีนี้ชอช้างค่ะชอช้างงวงยาว งาขาวหูใหญ่ อยู่ตรงไหนเอ่ยเด็กๆเอาดินสอจิ้มไว้ตรงพยัญชนะชอช้างค่ะ แล้วก็ลากโยงเส้นไปหารูปช้างนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปชอช้างและใครคะเด็กๆสอโซ่ใช่ไหมคะ สอโซ่ล่ามที เราก็เอาดินสอจิ้มไว้ตรงสอโซ่นะคะแล้วก็ลากเส้นโยงมาหารูปโซ่นะคะ เห็นไหมคะเราก็จะได้รูปภาพที่สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะลูกเรามาดูเฟรมต่อไปกันเลยค่ะ ทีนี้มาดูอีกอันนึงชุดหนึ่งก็จะมีรูปภาพที่หลากหลายนะคะมีภาพของควายชิง ไข่ คนแล้วก็ขวดนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูพยัญชนะกันนะคะว่ามีพยัญชนะตัวอะไรบ้างนะคะ ตัวที่หนึ่งขอไข่ ตัวที่สองคอควาย ตัวที่สามชอชิง ตัวที่สี่ขอขวด ตัวที่ห้าคอคนคุณครูออนจะสลับที่นะคะไม่ได้เรียงตามนะคะสลับที่นะคะเพื่อให้เด็กเกิดการสังเกตนั่นเองนะคะเรามาโยงตัวแรกเลยค่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีดินสอแป๊บนึงนะคะเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน เปลี่ยนดินสอก่อนนะคะสีเขียว พยัญชนะต้นตัวแรกนะคะที่คุณครูเขียนเรียงไว้นะคะตัวแรกเลยนะคะก็คือขอไข่นั่นเองนะคะเราก็เอาดินสอจิ้มไว้ตรงขอไข่แล้วก็ลากเส้นมาตรงรูปอะไรคะเด็กๆรูปไข่ลากมาเลยค่ะขอไข่ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ มีไว้ไถนา อะไรเอ่ยเด็กๆคอควายนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆเอาดินสอมาจิ้มไว้ตรงคอควายแล้วก็ลากโยงเส้นไปหารูปคอควายนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะชอชิง เด็กๆดินสอจิ้มไว้เลยค่ะลูกชอชิง ใช้ตีมีเสียงชิงฉับเด็กๆก็เอาดินสอจิ้มไว้ตรงชอชิงแล้วก็ลากไปหารูปชิงเห็นไหมคะ ที่เป็นสีเหลืองๆทองๆเก่งมากค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ขอขวดขอขวดที่เป็นหัวหยักๆใช่ไหมคะ ลากมาค่ะลากมาหารูปขวดเลยค่ะเด็กๆลากมาเลย เก่งมากค่ะต่อไปพยัญชนะตัวสุดท้ายของเฟรมนี้นะคะก็คือคอคน คอคนมีพลังนะคะ เราก็เอา ดินสอจิ้มไว้ตรง คอคนแล้วก็ลากมายังรูปที่เป็นรูปคนนะคะ เห็นไหมคะเฟรมนี้เราก็ได้ พยัญชนะต้นกับรูปภาพที่มีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ เรามาดูเฟรมต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆอันนี้ก็มีหลากหลายรูปภาพเหมือนกันนะคะมีรูปผู้หญิง มีรูปชฎา มีรูปประตัก มีรูประฆัง มีรูปต้นไม้ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลากเส้นนะคะ ลากเส้นพยัญชนะคู่กับรูปภาพนะคะ ตัวแรกคุณครูออนใส่เป็นคอระฆัง นะคะ ตัวที่สองก็คือชอเชอนะคะ ตัวที่สามก็คือยอหญิง ตัวที่สี่ก็คือดอชฎา ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าคือตอประตักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาโยงเส้นกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเปลี่ยนสีดินสอแป๊บนึงค่ะ เอาสีอะไรดีนะ สีส้มนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คอระฆัง เราก็โยงมาหารูประฆังนั่นเองนะคะ ให้เกิดความสัมพันธ์กัน ต่อไปชอเชอ ชอเชอต้นไม้ ลากมาเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ยอหญิงนั่นเอง สวยงามมากเลยนะคะ ลากไปเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ดอชฎาค่ะ ดอชฎาที่เขาใช้สวมหัวนะคะ เวลาที่เล่นโขนเล่นละครก็จะมีชฎาสวมหัวนะคะ ที่เป็นมงกุฎสีทองทองนะคะ เอาลากมาค่ะเด็กๆ ดูตามคุณครูออนเลยนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายตอประตักที่เป็นไม้แหลมๆนะคะ เอาไว้ปักกระตุ้นวัวควายนะคะ หรือเอาไว้ใช้ปักสัตว์ที่กำลังซุกซนนะคะ เพื่อให้อยู่เพื่อไม่ให้สัตว์ดื้อนะคะ เขาก็จะใช้ตอประตักนะคะ ลากไปค่ะ เก่งมากเห็นไหมคะ เราก็จะได้พยัญชนะต้นที่สัมพันธ์กับรูปภาพแล้วนะคะ เรามาดูเฟรมต่อไปเลยค่ะ มีทอมนโท นอเนน ดอเด็ก ถอถุง ถอฐาน คุณครูออนไม่ได้เอาเรียงตามตัวนะคะ คุณครูออนสลับกันนะคะ เพื่อให้เด็กเกิดการมีทักษะในด้านการสังเกตนะคะ เปลี่ยนดินสอแป๊บนึงค่ะ ทอมนโท งามตา ภรรยายักษ์สี ทศกัณฐ์สามี จู้จี้จิงเอ้ยลากมาค่ะลูก ทอมนโท ลากมาหาดอนางมนโทนะคะ ต่อไปนอเนนค่ะ ต่อไปดอเด็กค่ะลูก เก่งมากค่ะ โยงไปเลยค่ะ ถอถุงค่ะ ไว้ใส่ของ ถอฐาน เอาไว้ตั้งพระพุทธรูปนะคะ เราก็จะได้ โยงเส้นนะคะ พยัญชนะที่มีความสัมพันธ์กับรูปภาพเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งเฟรมเลยค่ะ โอ้อันนี้สีสันสวยงามมากเลยนะคะ มีทอผู้เฒ่า ตอเต่า ทอธง บอใบไม้ ปอปลานั่นเองนะคะ เรามาเริ่มโยงกันเลยนะคะเด็กๆ ทอผู้เฒ่า เราก็โยงมาเลยนะคะ ตอเต่า ทอธง บอใบไม้ ตัวสุดท้ายก็คือปอปลานั่นเองนะคะ ลากไปเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราก็จะได้รูปภาพที่สัมพันธ์กับพยัญชนะนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ทอทหาร ผอผึ้ง ฝอฝา นอหนู พอพาน เก่งมากค่ะ เป็นการฝึกท่องพยัญชนะไปในตัวนะคะ อีกอันนึงค่ะ เปลี่ยนสีดินสอแป๊บนึงนะคะ เป็นสีแดง ฟอฟัน ลากมาเลยค่ะ พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ แล้วก็รอเรือนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าเราจะโยงเส้นพยัญชนะให้สัมพันธ์กับรูปภาพนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อีกอันนึงเลยค่ะ ลอลิง ลอลิงซุกซน วอแหวน สอสาลา สอ เสือ สอฤาษีนะคะ โยงให้ตรงกับภาพนะคะ โยงพยัญชนะต้นให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว ก็จะมีว่าวจุฬา มีอ่าง มีนกฮูกตาโต แล้วก็มีหีบที่ใส่ผ้า มาเรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะโยงไปตรงไหนดี เอาหอหีบก่อนค่ะ เด็กๆเห็นหอหีบไหมคะ โยงมาตรงหอหีบใส่ผ้า ลอจุฬา ออ่างค่ะ และตัวสุดท้ายของพยัญชนะไทยก็คือหอนกฮูกนั่นเอง โยงไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้สนุกกับการโยงเส้น จับคู่โยงเส้นพยัญชนะกับรูปภาพไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกท่องนะคะ พยัญชนะไทยนะคะ เปิดเทอมมาเราก็จะได้อ่านได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ วันนี้คุณครูออนก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ